สวัสดีครับ อยู่กับโจทย์ข้อ 3 นะ ก็ยังอยู่กับเรื่องดินอยู่เหมือนเดิม ก็คือ อันนี้กูโน้ตไว้ว่า 1 เมตรเท่ากับ 3.28 ฟุตนะครับผม หลักๆ คือฐานรากคือเขาให้หาอะไรวะ เขาให้หา Q allowable ใช่ไหม โดยที่ใช้ Q allowable น่ะ มึงสามารถใช้สูตรของสมการ ซึ่งเป็นฐานแผ่นดินเหนียว มึงโน้ตไว้ว่า อันนี้คือโจทย์ของฐานแผ่นดินเหนียวนะ แผ่นดินเหนียวมึงสามารถใช้สมการของเป๊กก็ได้ หรือใช้สมการของสเกมตันก็ได้ แต่ว่าข้อนี้อาจารย์เฉลยว่าให้ใช้สมการของเป๊ก จริงเลือกใช้สองอันเนี้ยอะไรก็ได้เว้ย แต่ว่าใช้สมการข้อนี้ใช้สมการของเป๊กนะครับผม ก็ Q allowable จงหาแรงแบกฐานใช่ไหม เขาบอกก็คือหา bearing load นั่นแหละ load bearing เนาะ แรงแบกฐาน ดูสมการนี้แหกตาดูนะ ก็ใช้สูตรของเป๊กใช่ไหมก๊อปสูตรของเป๊กมาวางปุ๊บ ดูสมการมีอะไรบ้าง มีตัว C คือ cohesion มีตัว df คือความลึกฐาน ความลึกก็คือเท่ากับ 2 นั่นแหละ ความลึกฐานจากดินเนาะ ส่วน b คือ2ใช่เหมือนกัน โอเค b ส่วน L ซึ่งเขาบอกว่าอะไร ฐานรากยาวมากแสดงว่า L เป็น infinity เว้ย L เป็น infinity ทีนี้มึงก็แทนค่าเข้าไป ซึ่งตัว C เนี่ยเขาหาให้มาที่เขาให้มาเนาะ ก็คือ 4.5 ส่วนน้ำน่ะอยู่ลึกมากหรือเปล่า เขาไม่ได้พูดถึงน้ำก็ไม่เป็นไร โอเค ก็ขั้นแรกคือมึงแทน C เท่ากับ 4.5 ใช่ไหม ส่วน df มึงก็แทนเท่ากับ 2 ไป นี่ มึงก็แทนค่าไปน่ะ b ก็แทนเท่ากับ 2 L ก็แทน infinity ส่วน fs เขาให้มาว่า fs เท่ากับ 3 มึงก็แทนค่าไป มึงได้ Q allowable มา เท่ากับคูณเลขคูณเลขแล้วมันก็ออกมาเท่านี้จบ ใช่ใช่ใช่ออกมาเท่านี้ แล้วเขาให้หาอะไรวะ อ๋อ มันหาได้อีกวิธีหนึ่งนะ ก็คือมึงสามารถหา QA ได้จากกราฟ โดยที่ใช้กราฟนี้ในการหาเว้ย แต่กราฟนี้เนี่ย มึงก็รู้ใช่ไหมว่า SU เท่ากับ C เท่ากับ SU มันเท่ากับ C เว้ย มึงใช้ SU เท่ากับ 4.5 เท่ากับ 4.5 อันนี้ได้เลย โอเคปะส่วน QU นั้นเท่ากับ 2 SU แสดงว่า SU นั้นอะเท่ากับ 0.5 QU มึงก็ต้องรู้ใช่ไหมล่ะ อันนี้คือสูตรที่พื้นฐานอยู่แล้ว แต่ว่ากราฟเนี้ย คือข้างบนน่ะเขาใช้แทนสูตรเพื่อหา QA ใช่ไหม แต่ว่าข้างล่างนั้นเป็นวิธีหาวิธีหนึ่งก็คือเปิดกราฟ แต่ว่ากราฟเนี้ยมึงจะเห็นว่า ถ้าใช้กราฟเนี้ยมันต้องใช้หน่วยฟุตเว้ย มึงก็เลยต้องแปลงจากเมตรเป็นฟุตอะ get ปะมึงต้องแปลงจากเมตรเป็นฟุต คือมึงอะมี QU ใช่ไหม QU มึงเท่ากับ 9 ตันต่อตารางเมตร แต่ว่ามึงจะเอามาเปิดตารางเนี้ย มึงต้องใช้ QU ให้เป็นหน่วยตันต่อตารางฟุต มึงก็เลยตอบบอกว่า เอ้ย 1 เมตรน่ะเท่ากับ 3.28 ฟุตไง 1 เมตรเท่ากับ 3.28 ฟุต เพราะงั้นตารางฟุตก็เลยต้องคูณเอา 3.28 คูณกับ 3.28 มันจะออกมาได้ 10.76 หรือถ้ามึงแปลงหน่วยไม่เป็นใช่ไหมมึงก็แค่บอกว่า 1 ตารางเมตร 1 เมตรน่ะเท่ากับ 3.2 อะไรวะ 3.28 ฟุต 1 เมตรเท่ากับ 3.28 ฟุต แล้วถ้า 1 ตารางเมตรเราก็คือเอา 1 เมตร คูณกับ 1 เมตร ก็คือเท่ากับ 3.28 ฟุต คูณกับ 3.28 ฟุต เท่ากับ แปลว่า 1 ตารางเมตร เท่ากับ 10 จุดเท่าไหร่ 76 10.76 ฟุต แบบนี้แปลงหน่วยง่ายๆเนาะ นั่นแหละครับผม มึงได้ QU ในหน่วยตันต่อตารางฟุต มึงเอา 0.84 นั้นไปเปิด เปิดปุ๊บ ลากขึ้นไปตัด อ๋อ มึงต้องรู้ว่า df ส่วน b เท่าไหร่ใช่ไหม ซึ่ง df ส่วน b นั้น df ก็คือ 2 b ก็คือ 2 ก็ได้ 1 ไง df ส่วน b ก็คือ 1 อยู่ไหนวะ df ส่วน b เท่ากับ 1 อยู่ตรงนี้ใช่ไหม ก็คือเส้นนี้ เส้นนี้ปุ๊บ มึงลากขึ้นไปตัดเส้นนี้ปุ๊บ มึงลากมาที่แกน y มึงจะได้ประมาณ 0.8 เท่าไหร่ 85 หรือ 8 86 เกือบ 9 นะ 0.9 8 อะไรวะ เขาลากออกมาเราได้ เขาลากออกมาเราได้ 0.86 เออ 0.86 เนาะ โอเค ลากออกมาได้ QF เท่ากับ 0.86 แต่ว่ามันเป็นหน่วยตันต่อฟุตใช่ไหม มึงต้องการหน่วยตันต่อตารางเมตร มึงก็เลยเอาไปคูณ 10.76 กับ ตอนแรกมึงได้ QU ปุ๊บ มึงหาร 10.76 ได้ตันต่อตารางฟุต ตอนนี้มึงมีตันต่อตารางฟุต มึงจะแปลงเป็นตันต่อตารางเมตร มึงเอาเลขค่าของมึงเนี่ยไปคูณกับ 10.76 แปลงเป็นตันต่อตารางเมตรได้ 9.25 ตันต่อตารางเมตรครับผม จบข้อ 3